สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำวงโคจรกันเซอร์ไพรส์เรา ทำวงโคจรให้ได้รอบละ อ้าวยังอียังเนี่ย
ฮะ เบิง แพงเดี๋ยวนี้คู่นี่นะ
รองเท้าลุงเสือ
ใช่ ทน นั่นยาง
นอนแล้วครับ นี่ก็คงจะเป็นที่นอนเราครับ
อ้าวแล้วพี่พี่อาร์ตนอนตรงนั้นแล้วพี่เอ็มนอนตรงไหน
นอนโซฟา
บอกว่าพี่เอ็มนอนโซฟา <laughs> อันนี้ของพี่ปาล์มกับพี่อาร์ตจองแล้วนะคะตรงกลางนี้
ใช่ครับ
เอาแล้วงานนี้ใครศึกเอ้ยศึกสองคนนี้เราใครจะแย่ง
โซฟาใหม่หรือโซฟาเขียวครับ
ได้เร็วกว่ากัน
อ๋อตรงนี้พี่จองอยู่แล้ว
อ๋อตรงนี้พี่อาร์ตจองอยู่แล้วนะคะโอ้ยหมดสิทธิ์แล้วพี่เอ็ม
ไม่แกบอกว่าดีพี่จะได้ไม่ต้องเก็บเป็น
อ๋อ
เคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่เร็ว อันนี้ลุงมันจัดให้แล้วนะ
อืมลุงจัดให้ค่ะ
มันดีอัดสองเนี่ย โอ้ลุงเตรียมให้นะ เอาผมนอนโซฟาก็ได้ลุง
นอนโซฟาแล้วดี
ฮะ
หวานซานเอาไอคือว่า
เอาบอลนี่
อ๋อ
นี่นะครับ
ไม่ได้นะคะเพราะว่ามีสองคน
โซฟาจะ
คนคนเดียวก็ต้องเสียสละ
ได้ได้ได้
ใช่ไหมคะพี่ปาล์ม
ค่ะ
พี่ปาล์ม หัวเราะแบบสะใจมาก
เดี๋ยวลงไปเตรียมที่นอน
อ๋อนี่เด้เตรียมแล้วนี่แมันบอของพี่อาร์ตใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับว่าจะกลางแล้วเมื่อกี้เห็นไม่มาสักทีนะก็
อ๋อ
ราตรีสวัสดิ์ก่อนแล้ว แต่เดินลงมาพอดีนะครับ
จะไอ้นักใจมันจอดไหนจอดนี่เหรอ
ครับ
อันนี้สองวันนั่น
โอ้โหอ๋อเสียแล้ว ครับ ใหญ่ๆนะครับในรถสักหน่อยนะครับให้ลุงถอยรถเสร็จก่อน
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ไม่จะขี่มาจอดนี่ กดไลค์กดแชร์นะครับ
อ๋อมีร้านป้าคำใสนะคะยังไม่ปิดร้าน
ติดตาม เหมือนเดิมนะ
โอ้ย นี่ลุงก็ถอยรถเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เห็นบอกว่าพี่เอ็มจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ่าวโนนะคะ เราเรามารอดูนะคะว่าเซอร์ไพรส์อะไร
ได้ครับ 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 ได้
ซื้อของได้ของมาหลายบอกเพื่อน
บอจ้ะ
เสื้อผ้าบ่
อืม
ปากดีนะ จะตอนเอายาวๆไปเลยเอายาวๆไปเลย
เอาให้ครบนะคะเดี๋ยวจะบอกให้
สักห้านาทีนะครับ
ป้า
คลิปนี้เอาสิบห้า
โอเคโอเคนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาเนิ่นนานจ่าเอ็มก็จะเอาคูณสองนะคะแปดคูณสอง
วันนี้ได้กี่คลิปคะ สองคนนี้ได้กี่คลิปคะวันนี้
สามสิบคลิป
โอ้ คือโพดโพดเลย
ยอดวิวประมาณคลิปละร้อย
หนึ่งร้อยเราก็เอานะคะยอด
อืมหนูก็คือกันละสองสามร้อยก็เอา
ดีกว่าไม่มีอะไรเลย แล้วนะคะหนึ่งพันเอาจ่าเอ็ม
แกจะจอดนี่มั้ง อันนี้ก็พี่เหน่งนะคะ ก็เพิ่งถึงนะคะ เพราะว่าไปด้วยกัน
ทุกคนถึงมาก
มาดูนะคะว่าพี่เอ็มมีของอะไรไปเซอร์ไพรส์บ่าวนุ เห็นว่ามีของไปเซอร์ไพรส์บ่าวนุว่ะสัน อ้าว
พี่หนิงไปด้วยกัน
ใครเดินมาดุยดุยดุยนะ <laughs> มาในเงามืดนะคะ อ่า คืออะไร ฮะห่อของขวัญด้วย โอ้โห ของขวัญของใครคะ พี่เอ็มของขวัญของใครอะ ของใคร
นุของ
ของบ่าวนุ อืม ไปแบบบ่แม่นแล้วเนาะละบ่นักร้องใหญ่น่ะ
เซอร์ไพรส์ ไอ้นุ ย้อนหลังครับย้อนหลังงานวันเกิดนุ
อ่า
อะไรอะอะไรอะ
น่ะ
ดูกัน
อ่าไป
นุอยู่ไหนหานุก่อนนะ น่าจะอยู่หลังบ้านครับ ลุงลุ้นไหมครับมันลุ้น นุ นุ
อ่ารอรอ
รอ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 
ก็ พี่ก็เดินไปก่อนแล้วไปรอห้องน้ำห้องน้ำค่ะ
นำนำนำก่อนเลยครับพี่ พี่เมย์ก็มาด้วยนะวันนี้
อ่ารอนะคะ ตอนนี้บ่าวนุกำลัง เข้าห้องน้ำอยู่นะคะ
โอ้
<laughs>
ย ย้อนเกิดไอ้ย้อนหลังนะครับย้อนหลังมันเกิดน้องนุนะครับ
อ๋อแล้วต้องดูด้วยให้น้องแกะเลยนะคะ
แกะเลยครับต้องแกะครับ
อืมทำไมถึงมีสองกล่อง
มาลุ้นกันครับ
กล่องนี้คือพิเศษใช่ไหมนี่
ไม่บอกครับรอดูรอดู
อ้าว
สงสัยเป็นทองสิบบาท
โอ้
เอาไปหน้าบ้านดีกว่า
เอาไหนบอกว่าแม่ไปเข้าห้องน้ำมัน เอา
เอาภาษา
ภาษา
ตื่นเต้น
เอาไป โอ้ยไอเราก็เดินมา
เอามาของน้ำกูด้วย
อ่า
ยางมาข้างหลังเลย
อ่าเรามาดู แก๊สแม่
ใช่ไม่ใช่
มันคือมีสองกล่อง
น่ะทอง
เอาเบิ้
เอา
สิบบาทที่ว่าน่ะ
ง
เดี๋ยวมอบเดี๋ยวมอบก่อน
เอาหม้อมัน
อันนี้เป็น ของขวัญงานวันเกิดย้อนหลังนะครับของบาโนที่ผ่านมาครบ
อ่า
กี่ขวบคะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดครับ
ห้าสิบขวบ
ยี่สิบเอ็ดขวบนะคะ
ห้าสิบขวบ
มันคืออะไร
เดี๋ยวแกะเลยนะครับ
ครับ
โอเค
จะแก้ให้เบิ่ง
เอาแกะเลย
โอ้โหหนักหนัก
แม่นบ่
ทองเปล่าทองทองสิบบาทไง
เอากล้องหน่อยก็เนาะ
ทองม้วน
กล่องน้อยก่อนก็ได้
กองไงก่อนเอากองไงก่อน
อ่า
กองไงก่อน
เอาไปแก้กล้องหน่อยกัน
โอ้กองไงก่อน
ชอบกินน้ำชาน้ำชาอบแห้ง
อ่า
อะไรนะลูก
แบบแบบอัดเม็ด
น้ำชาอัดเม็ด
เออชอบกินน้ำชาอัดเม็ด
บอกไปละ
มันจะได้อมไปเวลา นั่งไปจะอมไป
โอ้โอ้มันกล่อง
อะไรอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะ
โอ้
หลายชั้นขนาด
กระทะ
สม
หมูกระทะเหรอ
ไม่ใช่เป็นกล่องเฉ
ไม่ใช่
ยๆ
อะไร
เป็นกล่องมันจะซื้อมา
เตาย่างบาร์บีคิว
เป็นกล่องมันจะซื้อมาโอ้ยเตา
เขย่าเลย
มันจะแตก
เตานะ
เตามันก็คือสีนักกว่านี้ละมั้ง
มือถือหรือเปล่ามือถือหรือเปล่า
โอ้ยกล่อง สาธุ
อ้าวโอ้โห
รอดูครับรอดูไม่บอก
เดี๋ยวจะเก็บนะครับ ใส่น้ำมัน เออ
กระทะทิพย์
แก้ยังไงนี่
เอา
เอาแบบไหนมันยังจะบตก
โยนขึ้นเรื่องผ้า
แกะเลย โอ้
โอ้อะไรครับ
อะไรอ่ะ
ลุงก็ลุ้น
ยัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้
ว้าว
ย
อะไรอ่ะโอ๊ย
ไม่ แดง
พันหนึ่ง
ได้เอ๊ะ
ได้ข่าวว่าวันที่สามจะไปจับฉลาก เอาอย่าง
อ่าแล้วกล่องเล็กกล่องเล็ก
ต้องใช้ให้คุ้มนะ
คืออะไรนุ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยนะ
ต้องใช้แล้วต้องใช้
ยังไม่ได้ใช้เลย
ผู้มาสร้างว่าต้องใส่แล้วว่า
ก็ใช้วันที่สามนี่แหละเอาเลย
ป้าพี่น้อง
ทบ ทบหนึ่ง
เอาบอลหนึ่ง
ว่ากัน
เอาเอง
ยังไม่ได้รู้ผลอยู่เกือบ มาดูกล่องที่สองนะครับ
อ่าดูกล่องเล็ก
ไม่ถ้าใส่ไม่ได้ก็ให้ลุงเสือใส่ก็ได้
รองเท้าคอมแบททหาร ให้ตัวบิดใส่
อ๋อลุงเสือจะใส่ไปไหนนอนนี้ใส่ทำงาน
โอ้เหลื่อมนึบๆสิ
ใส่ใส่ทำรั้วหน่อย
เดี๋ยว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 กล้องยังไง
ยัง จากมาแต่ปารีส
กล่องน้ำหอมแต่ข้างในล่ะ
ว้า คืออะไรเนาะ
ไม่ซองขาว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อ่านด้วยนะอ่านด้วยอ่านด้วย
น่าจะเป็น มันจะเป็น
อ่านออกเสียงด้วยนะจะได้เป็นพยาน
เงิน เป็นจดหมายเหรอ จดหมายรัก อุ้ย
คุณนะโอ๊ยอ่านก่อนอ่านก่อน
เอ้ยอ่านก่อนอ่านก่อนอ่านก่อน เสียงอะไรเนี่ย
แจ็ค
จ่าเอ็ม สุขสันต์วันเกิดบ่าวนุวงเล็บนุฟองฟอดวสั้น
อืม
ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อน้องสุขภาพ
อ่านอ่านเป็นเพลงให้
ร่างกายแข็งแรงขอให้สุขสมหวังในสิ่งที่อยากได้ เรื่องร้ายๆขอให้ผ่านพ้นไป เพื่องานพ่อกับแม่และลุงพลกับป้าแตนตลอดไปนะให้น้องชายอะไรที่ให้พี่ช่วยบอกได้เลยนะยินดีและเต็มใจเสมอครับจ่าเอ็มเอ็มยูไนเอา
น้ำตาร่วงเลย
เอายังไม่
เนี่ย
มีแล้วแบงค์พัน
จบยังไม่จบยังไม่จบเอาอ่านให้จบ อ่านให้จบ
โอกะ
ให้พ่อเสือห้าร้อยบาท
เออ
ให้แม่สาห้าร้อย
เออ
เอ้ยไม่สายมา
อ่า
ให้น้องชายหนึ่งพัน
อ่า
เออ
น้องชายนี่น้องไหน
ให้โนให้โนให้โน
ไอ้โน
อ๋อ
ไม่รู้หนึ่งหมื่นนะสั
อ๋อ อ่ะโชว์ก่อน
เอาให้แม่เลยมอบให้แม่เลย ทำรูปเย็บ
เขาอุ้มไปแล้ว
เอามาแลกเอามาแลก
เออ
มีให้แลกพร้อม
มีให้แลกด้วยนะลุงอ่ะ
โอ้ยมันแบ่งมาแล้วเรียบร้อย
เซ็ต
อ๋อมันแบ่งมาแล้ว
แบ่งแล้วแบ่งแล้วแบ่งแล้วครับ
อ่า อ่ะเอาป้าไปรับภาษาเป็นหลักฐานว่าให้
ให้ให้พ่อด้วย
เออ
เอาพอไปให้น้ำเพิ่นบ่
เออนั่นล่ะ
อันไหน
ก็
เอากลับไปให้กับว่า
เออ
ก็ขอให้จ่าเอ็มมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อ
เฮ้ยได้ยินข่าวพรุ่งนี้งานเกิดบิ๊ก
ขอให้ร่ำรวยเฮงๆตลอดไปเด้อ
ครับ
อ่าอย่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้หนูเอ้ยพี่ว่าเราน่าจะได้แล้วแหละอันนี้
อันนี้ใช้มันเกิดประโยชน์เด้อเนี่ย ใช้มันเกิดประโยชน์เด้อ
ไปไว้ให้ตัวบิดใส่นะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเหลื่อมนุบๆบาดนี้ว่าสิกล้าใส่บ่
โอ้ย